รันวงการแก้ว สกรีนแก้วไซส์ใหญ่ ลายสวย ติดคมชัดรอบใบ แถมเร็วมากด้วยเครื่องสกรีนรุ่นนี้ คลิปนี้มาชมการทำงานของเครื่องสกรีนรุ่นใหม่ล่าสุด ระบบ 2 in 1 สีทองเครื่องนี้กันค่ะ ในครั้งนี้ลูกค้าต้องการสกรีนลายเส้น ลายการ์ตูน สวยน่ารักลงบนแก้วไซส์ใหญ่ และยังต้องการสกรีนลายรอบใบแบบ 360 องศา ด้วยโจทย์แบบนี้เราจึงใช้เครื่องสกรีนสีทองระบบ 2 in 1 เครื่องนี้จึงตอบโจทย์เอามากๆ เพราะสามารถสกรีนเส้นผ่าศูนย์กลางได้ถึง 190 มิลลิเมตรเลยทีเดียว พื้นผิวแก้วจะมีความมันเงาแบบ glossy แต่ไม่ต้องกังวลว่าหมึกสีจะยึดจับไม่ได้ เพราะด้วยหมึกสกรีนของนิจินสามารถยึดติดได้ดีบนพื้นผิวลื่นไหลแบบนี้ ทักมาปรึกษา @NIJINProPad โทร 0868426859